ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คันนี้ก็คลิกร้อยหกสิบอีกคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาถอดเปลี่ยนเฟืองปั้มน้ำมันเครื่อง รถคันนี้ออกเมื่อวันที่ห้าตุลาหกห้านะครับ ก็เฟืองขาวนะครับ เดี๋ยวมาถอดดูนะครับเปลี่ยนเลยเพราะว่าจะ ห้าพัน โลแล้ว ครับก็ ถอดออกมาแล้วก็อย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมเฟืองขาวชัดเจน นะครับ อันนี้เราก็ห่อ ห่อชุดมัดไฟไว้นะครับเดี๋ยวมันจะกระแทก กับพวกน็อตพวกขายึดพวกนี้นะครับเดี๋ยวมันจะ ช็อตรอบซะมันจะพังซะนะครับ ก็ถอดออกมาแล้ว เฟืองขาวชัดเจน อ้าวติดอะไรล่ะเออ แต่สภาพยังดีนะครับคุณผู้ชม จะ ห้าพัน โลแล้วตีว่า ห้าพัน โลแต่ก็กิ๊บเลย ไม่มีรอยอะไร คือรถที่พังที่ที่รูดเนี่ยผมว่าคงจะอัดกันน่าดูนะ ซัดกันหมดปอกตลอดอะ แต่ แต่รถพวกนี้นี่ใช้ไม่ได้ขี่เร็วมากนะครับมันก็ เฟืองก็ยังดีปกติไม่เป็นอะไรเลยนะครับ เหมือนจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้ ครับก็สั่งเฟืองดำมาเรียบร้อย เบิกศูนย์มาแล้วนะครับเบิกศูนย์มา เดี๋ยวลองเดี๋ยวก็เอามาใส่เลยไอ ส่วนไอตัวไอไอสลักปั๊มนี่ก็เป็นปั๊มสลักกวงอยู่นะครับแต่ว่าผมว่าไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะครับไม่ไม่มีปัญหาตัวนี้นะครับนะถ้าเราเปลี่ยนเฟืองดำแล้วก็คือจบ ร้อยทั้งร้อยนะครับที่เปลี่ยนเฟืองดำแล้วนี่ก็คือจบ จะมีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าที่ว่าเคยได้ยินอยู่ว่าเปลี่ยนเฟืองดำแล้วไม่จบเพราะว่าเฟืองดำก็ยังรูดอันนั้นผมคิดว่าคงไปซื้อมาจากไอ้พวกออนไลน์มากกว่านะครับนะซื้อมาจาก ทางแอปทางอะไรอ่ะมันเป็นจะมีของเทียมของอะไรปนมานะครับนะ เขาก็ทำมาหลอกขาย ก็สั่งศูนย์ดีกว่านะครับสั่งศูนย์มันจะชัวร์กว่านะครับสั่งศูนย์มาแล้วเราเปลี่ยนเป็นเฟืองดำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสลักตันหรือสลักกวงเนี่ย ก็ไม่มีปัญหานะครับนะ เพราะว่าสลักมันไม่ได้เกี่ยวอะไรอยู่แล้วนี่ มันจะเสียเพราะว่าไอ้ไอ้เฟืองเฟืองขาวเนี่ย บางทีมันเป็นวัสดุที่ อาจจะคำนวณมาผิดพลาดหรือยังไงก็ตามแต่แหละครับนะ แต่ว่าเปลี่ยนเฟืองดำแล้วก็คือจบนะครับนะ ก็ เอาตามนี้แล้วกันเนาะไม่ไม่พลาดครับถ้าเปลี่ยนเฟืองดำแล้วก็คือจบมันแหละ เหตุผลหนึ่งก็คือที่ที่ที่ว่าเฟืองเฟืองขาวรูดนี่ ก็น่าจะมาจากว่าวัสดุไม่ดีพอนะครับอาจจะเกิดการผิดพลาดทางการคำนวณอะไรก็แล้วแต่ พอโดนความร้อนหรือว่า อีกเรื่องหนึ่งก็คือขี่แบบโหดจัดๆซัดหมดปอกตลอดอะไรอย่างนั้นนะครับนะก็จะมีสิทธิ์ ทำให้มันเกิดการสึกหรอที่ เร็วกว่าปกตินะครับ เพราะว่าอันนี้ผมใช้มานี่ก็ สี่ห้าพันโลก็ใช้งานปกตินะครับก็ไม่มีอะไรก็ไม่ได้เร่งไม่ได้ซัดไม่ได้อัดอะไรแต่คือว่ามันจะ นิดนึงก็คือว่าเฟืองดำเนี่ยมันจะบางกว่ามันก็จะไม่ไม่มีโอกาสมาติดเฟือกับไอ้ชุดข้างๆนี่นะครับนะแต่เขาก็เก็บงานมาดีนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเก็บงานมาดีก็ไม่มีรอยเฟือไม่มีรอยอะไร ก็ลองดูนะครับคือบาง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 ตัวเนี่ยอาจจะมีการผิดพลาดทางการผลิตคือ ไอ้พวก ที่หล่อมาเนี่ยมันปูดออกมาแล้วเขาไม่ได้เขาไม่ได้ดูแล้วเขาใส่เข้าไปมันก็เฟือก็เฟืองนะครับก็ลองดูถอดออกมาดูแล้วก็ถ้าเกิดว่าไอ้ตรงนี้มันหนุดมันปูดปูดเนี่ยเราก็ เอา หินเจียลบออกอะนะครับนะเอาหินเจียลบออกก็ได้ แล้วก็ใส่ไปนะครับไม่มีอะไร ก็หลังหลังจากเปลี่ยนเฟืองดำแล้วก็คือจบนะครับ ซีล รถยังใหม่อยู่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับซีลกับโอลิงพวกนี้ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนเพราะว่าเปลืองเงินโดยใช่เหตุ สิ้นเปลืองทรัพยากรโดยใช่เหตุนะครับนะ ช่วยกันลดโลกร้อนด้วยถ้ามันคือรถ ยังไม่เยอะมากอะ รถสี่ห้าพันโลหมื่นโลเงี้ยมันใช้ได้นะครับพวกพวกโอลิงพวกซีลพวกเนี้ยมันยังไม่สุด นะครับใช้ใช้ไปได้ใช้ของเก่าได้ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ คืออันนี้ผมเป็นช่างด้วยเนาะมันทำเองด้วยอะไรด้วยมันก็ง่ายเนาะที่อย่างคุณผู้ชมก็ลองทำดูได้นะครับซื้อเครื่องมือมาเดี๋ยวนี้ว่าเครื่องมือก็ไม่แพงเนาะ เครื่องมือพวกตัวด่งตัวดูดอะไรมันก็ไม่แพง ก็ลองเอามาทำดู ผมมีคลิปอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับเคยลงไปแล้วคลิปหนึ่งทีนี้ว่าบางทีก็อธิบายไม่ละเอียดก็เลยมาทำซ้ำอีกทีหนึ่ง นะครับก็ลองลองลองไปค้นดูกันในช่องนะครับนะ เคยทำไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าบางทีก็ลืมอธิบายบ้างอะไรบ้างเนี้ยก็เลย มาทำซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ลองเข้าไปดูกัน แล้วเวลาประกอบแล้วก็ก่อนประกอบเราก็เช็ดให้มันสะอาดให้มันเรียบร้อยนะครับ อย่าให้มันมีขี้ฝุ่นขี้ทรายขี้ดินอะไร ประมาณนี้เนาะ อันนี้ผมก็เช็ดสะอาดแล้วเรียบร้อยแล้วเช็ดเฉยๆนะครับ ไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรหรอกไม่ต้องไปล้างมันด้วย ไม่ได้เลอะเลย เวลาประกอบ เวลาใส่ เข้าข้อเหวี่ยงจะทาน้ำมันหน่อยก็ได้ทาจาระบีหน่อยก็ได้นะครับตรงนี้นะครับตรงไอ้แกนข้อเหวี่ยง เพื่อไม่ให้มันซีลมันปิ้นนะครับนะ มันจะได้ลื่นๆแล้วก็เอาจาระบีมาทาซีลก็ได้ นะครับจาระบีทาซีลสักนิดหนึ่ง ทาแกนข้อเหวี่ยงด้วย จะได้ลื่นๆไม่ได้เปลี่ยนนะครับไม่ต้องเปลี่ยนไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเพราะว่า รถก็ยังใช้ไม่เยอะ เราประกอบแล้วก็ค่อยๆค่อยๆขยับเข้าไป นะครับเนี่ยมันก็คล่องดีอะไรดีอย่างเงี้ย ก็ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนหรอก นะครับแค่นี้เอง เราใส่น็อตเข้าไป ส่วนใหญ่เวลาประกอบ ส่วนใหญ่เวลาประกอบนี่จะ ใช้ขันมือมากกว่านะครับใช้ตัวทีขันมือมากกว่าไม่ไม่ไม่ใช้บล็อกลมไม่ใช้บล็อกไฟฟ้ายิง ค่อยๆไล่มือเอานะครับเพราะว่าอย่าไปใช้บล็อกลมยิงเลยดีกว่า เห็นมาเยอะแล้วนะครับยิงขาดยิงหวานหมด บางคนไม่รู้เรื่องอะไรหรอก ปรับ แรงปรับค่อยอะไรก็ไม่เป็น แล้วก็ยิงเงินแหลกลานหมด ใช้มือใช้ขันมือไล่เอาดีกว่านะครับจะชัวร์กว่า ก็ ดูให้ดีครับซีลดูดูซีลว่ามัน ปิ้นมันปีนอะไรหรือเปล่านะครับถ้ามันปิ้นก็ถอดมาใหม่นะครับนะแต่ ถ้าเราค่อยๆใส่มันก็ไม่มีอะไรนะครับทาจระบีนะครับซีลนี่นะครับมันจะได้ไม่ปิ้นไม่อะไรนะครับ แล้วก็จะไม่รั่ว ก็ลองเอาไปทำกันดูเนาะ ส่วนจานไฟนะครับคุณผู้ชมมันจะมีร่องริมอยู่นะครับมันจะมีริมอยู่ตรงนี้ จะมีริมอยู่นี่นะครับ ริมจานไฟนี่นะ มันจะเข้ากับร่องร่องตัวนี้ จะเข้ากับร่องนี้นะครับ ถ้าไม่ตรงกันถ้าใส่ไม่ตรงหรือดันเข้าไปแล้วริมหลุดเครื่องไม่ติดนะครับเพราะว่ามันผิด mark ก็ต้องใส่ให้ตรงนะครับ ริมมันจะเข้าร่องนี้พอดีนะ แล้วก็เล็งดูแล้วเราก็ใส่เข้าไป ถ้ามันผิดมันก็จะเอียงๆ ถ้ามันผิดเราก็ดึงมาใส่ใหม่นะครับ ใส่มันตรงร่องมัน ถ้าตรงมันก็จะเข้าไปอย่างนี้ โอ้ยแน่น แน่นแน่นกำลังอัดนะครับก็โอเคมันก็เข้าแล้วแหละ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่แหวนเข้าไปใส่น็อตเข้าไป จริงๆแล้ว เวลาไอ้ขันพวกนี้ผมจะไม่ใช้บล็อกลมยิงนะครับเวลาเข้าอ่ะเวลาออกอาจจะใช้บล็อกพวกบล็อกไฟฟ้าบล็อกอะไรยิงได้อยู่แต่ถ้าเวลาขันเข้าเนี่ยขันมือดีกว่านะครับนะ ครับเวลาขันเข้าผมจะส่วนใหญ่ผมจะใช้ใช้บล็อกมือขันมือเอานะครับ แน่นอนกว่า นะครับ คือมันไม่แน่นเกินแล้วก็ไม่หลวมนะครับ ไอ้บล็อกลมเนี่ยบางทียิงกันปับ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 หลวมขาดแน่นเกินนะครับ ไม่เอานะครับเวลาประกอบประกอบมือดีกว่า แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันแต่แต่จริงๆแล้วก็คือประกอบมือดีกว่านะครับขันมือดีกว่า บล็อกลมมั่วๆสุด ครับ ก็เติมน้ำเติมท่าให้เสร็จเรียบร้อยนะครับผู้ชม เติมให้มันได้ระดับบนนะครับ เติมให้มันได้ระดับบน แล้วก็ติดเครื่องไปลองขี่ดูนะครับกลับมาก็มาเช็คดูอีกรอบหนึ่งว่ามันยังเต็มอยู่ไหม ครับ เพราะบางทีเราถอดเนี่ยมันอาจจะ วาล์วน้ำยังไม่เปิดอะไรเงี้ยมันไล่ลมยังไม่หมดนะครับต้องมาเช็คดูใหม่นะครับ ก็ เช็คแล้วเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมันดีแล้วเราก็ประกอบคืน นะครับ ก็ปกติแล้วเราก็ประกอบคืนเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะวันนี้ก็เอามาฝากกันแค่นี้ครับ ก็ลองเอาไปทำกันดูเนาะ เผื่อจะเป็นแนวทางให้กับคุณผู้ชมนะครับ เพราะว่าไอ้เฟืองขาวเนี่ยมีปัญหา ทุกแทบทุกคันเลยก็ว่าได้เนาะ ไม่ช้าก็เร็วมันก็จะมันก็จะจะจะรูดจะล้มนะครับ ก็เปลี่ยนทำก็จบไปนะครับ ก็เอามาเป็นแนวทางให้เนาะ เผื่อจะได้คุณผู้ชมจะได้เอาไปลองทำกันดูครับครับวันนี้ก็ฝากไว้ขนาดนี้ครับเอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ